อ่า
ครับก็ค่อยๆทยอยกันมานะครับ ทยอยส่งมา เขามีแหมไหลโม่อยู่ครับเนาะจนกว่าจะเต็มนะครับจนกว่าจะเต็มองค์พระเนาะ เพราะนั้นเป็นบุญเป็นกุศลของเราแล้วนะครับที่มีโอกาสเนาะในชีวิตหนึ่งนะครับเขาจะไปนี่มีน้อยมาก เพราะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสเดียวนะครับของอำเภอแม่แจ่มของเมืองแจ่มเราที่ได้มีโอกาส ได้ร่วมทำบุญด้วยกันอย่างนี้นะครับหลายท่านนะครับที่มีส่วนในการประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นพี่อ้อยนะครับ ทีมงาน ซี เอ็ม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับแล้วก็แห่งหลายท่านนะครับที่มีส่วนร่วมในการประสานงาน เพื่องานนี้ ลุล่วงมา
สำหรับรอบๆบริเวณฐานพระท่านจะหาเสาหงสีทองอารามงามตานี่นะเจ้าอันนี้ก็เป็นเสาหงงามใจเหมือนกันแล้วภายในสามวันสอบเจ้าภาพได้ภายในไม่กี่วันซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์พกล ชัยสุวรรณ พ่อสุพจน์ชัยดาราพร้อมกัลยาณมิตรหลายผู้หลายคนนะเจ้าก็ได้มาเป็นเจ้าภาพฮับเสาหงมีดวงไฟส่องไฟพระนิพพานให้กับคนที่มาร่วมบุญด้วยเนาะ
อันนี้ท่านอยู่พะเยานะครับ
เจ้า
พะเยาครับพร้อมกันนั้นท่านก็ นำซุ้มเงินแก้วมาโดยนะครับเป็นเจ้าภาพซุ้มเงินแก้วโดยนะครับ
เต็มที่ขนาดเลยสำหรับท่านอาจารย์พกลท่านเป็นอาจารย์นะเจ้าอาจารย์
ไปเอาพานมาแล้วค่ะต่อเอาน้องพาน
กำลังจัด
มีนี่
จัดผ้าแดง
อ๋อเตรียมเตรียมผ้าสักการะ
ไม่จบกันนะ ตุ๊หาแล้ว มาเลยเลยอ่ะ
อาหังวันตาสัพพโส พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ สัทธาสุขีภวันตุเม อิมินาสักการะ นะ ธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสักการะสังฆังอภิปูชยามิ <coughs> จะเอา ที่จะแบ่ง
ช้อนมีก่อนนะช้อนช้อนที่เอา
มา จะ
ช้อน
มีแต่มันค่ะ
จะเอาบรรจุตอนไหนเนี่ย
ช้อนที่เอาแต่ที่ถ้าจะลมอ่า
จอจะอ่าน
แม่เอาวางบนผ้าเหลืองเลยเจ้า
ลง
ไปอยู่นานแต่ที่มันตั้มเจ้าเอาอย่าง
เอา ที่ ลูกอยู่ตรงนี้
องค์เพเจ้าซ้ายมือเจ้าองค์นั้น
องค์
นั่นนั่นนั่น
เสด็จ
องค์นี้ก็มีเม็ด
นั่นนั่นนั่น
มีพระ
เออนะครับนั่นนั่นนั่น
อันนี้ก็
โอ้ สาธุ เยอะมาก
ตอนนี้น้องๆจากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ทำการแสดงชุดฟ้อนดาบไฟนะเจ้า ฟ้อนดาบไฟจุดโคมไฟถวายเป็นพุทธบูชาขอเชิญเลยนะเจ้า การปล่อยโคมไฟนะเจ้า จะสังเกต ลักษณะก่อนนะเจ้า ถึงจะปล่อยได้ถ้าอย่างใดขอ พ่อแม่พี่น้องจากบ้านเตียงช่วยผ่อกันเลยนะเจ้า
ตันเตชะสาภวะตุเตจยมังคลานิติตาคาธามาติหาตาสุธารุนันตาคาวติโยจนะปะทังคุลิมาลวันตา
ติปิ
สังฆตามโนชิตาวามุนินโตตันเตชะสาภวะตุเต
จยมังคลานิกตวานาคารามุทาลานิวะปะปิริยติจยตุทวจนังชยกายมัชเชสันตินะสุ
สุภาวิธินาชิตาวา
สถานที่ของอาสนะสงฆ์
ขอบคุณครับ
ที่พ่อกับพระท่านเข้าโอกาสนะครับ เพราะว่าท่านเข้าโอกาสช่วยกันครบ เก็บซ้ำนะครับ ขอช่วยดูแลกันพี่น้องที่มาร่วมใส่บาตรนะครับถ้าเป็นโอกาส ช่วยกันเก็บซ้ำนะครับ เพื่อเวลาเรา เข้าบาตรเก็บไถ่ลงมานะครับ พระอาจารย์เดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ให้เราเนอ พื้นที่นะครับ ครับตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อถนอมไทยสุวรรณนะครับท่านเดินทางมาจากจังหวัดพะเยา ได้กรุณาเป็นผู้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย